เดินก็โดโยเป็นประจำไม่ให้ถลำกลัวหกล้มลงได้8 เดือนปวดเตือนใจตนผู้หญิงทุกคนแม่ ไม่มันคงลังเล หันใจ อ่านพะวงกลัวจะปลิดปลองชีวิตวายพรานแม่ทุกไปทั่ว เมื่อคลอดทุกกลัวไม่รอดเมื่อคลอดกุมารทุกของกัน วัดสมภารทุกหญิงมีคันแล้วก็ไว้วันไม่วายถ้าคลอดลูกยากพนากอช้ำร่างกายระกามเจ็บช้ำร่างกายแม่แสนเป็นทุกข์กระวนกระวายถ้าคลอดลูกง่ายก็สบายอุราเหมือนลงเรือน้อยลอยหันเหอยู่กลางทะเลนะ พนาคจาเมืองคำทะเลลงโสเพตรา แม่ กลัวว่า จะมอระนางถ้าคลอดลูกง่ายแม่ไม่ลำบากนะถ้าคลอดลูกยากลำบากทุกครั้ง ของมารดาแทบว่า จะพังคลอดลูกแต่ละครั้ง ต้องนั่งโศกา ได้กล่าวเตือนปวดเตือนบ่อยๆโนได้กล่าวเตือนปวดเตือนบ่อยๆปวดแถวท้องน้อยแทบทนไม่ไหว เจ็บบางครั้งแม่นั่งร้อง ไห้ เจ็บ แทบขาดใจแม่มนทาการโสดจะพัน นาง
ครวญ ปวด ปวน กุม นา พี
เป็นยังไงไปแล้วแม่คุณเอ้ย
ร้องเรียกเอ่ยสามี เอ่ยขึ้นทัน ได้ โอ้
เป็นยังไงไปเล่าแม่คุณเอ้ย
โอ้ย
เป็นไง
ฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้จ้ะพี่จ๋า
เอาอาการมันเป็นยังไงเล่า
มันปวดหน่วงปวดถ่วงตรงท้องน้อยฉันเนี่ย
ปวดท้อง
จ้า
ปวดท้องลุกไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวก็หายแล้ว
โอ้ยฉันเข้ามา18 รอบแล้วจ้า
มันไม่ดีขึ้นเลยเหรอ
ไม่ดีขึ้นเลยเนี่ย
มันปวดยังไงมันปวดยังไง
มันปวดเหมือนจะคลอดเอง
จะคลอดแล้วเหรอเนี่ย
จ้า
ทำอกทำใจไว้
พราง อ่อนร้อง อ่อน วอนพัสดา
เราจะให้คุณพ่อช่วยยังไง
ช่วยไปตาม หมอมา
ช่วยไปตามหมอ
ให้น้อง ไหว ว่า โอ้
แสนสงสารมารดาเป็นที่รักกล่าวว่าแม่จะคลอดลูกรักยอดสงสารน้ำตาแม่ก็หลั่งไหลหล่อทรมานเสียงแม่สะท้านแม่เจ็บในท้องร้องคร่ำครวญ
โอ้ โอ้
เดี๋ยว
อะไรจ้า
เขานั่งฟังกันเงียบกริบทั้งงาน ไม่มีใครร้องสักคนนี่ใครเนี่ย
ทำไม ฮะ
ใครเนี่ยมานั่งร้องโอยโอยโอยนะบ้านเขาเนี่ยใครเนี่ย
เอาทำไมละแป๊บเดียวเนี่ยแหมจำไม่ได้แล้วเหรอจ้า
จำไม่ได้อะใครวะเนี่ย
ฉันเองจ้ะฉันเองจ้า
ฉันเองอะใคร
ก็แม่มนทาการงี้แล้ว
พ่อเหมือนไหมเนี่ย ไปเป็นแม่เขาตอนไหน
สมมติบทบาทเป็นคุณแม่ตั้งแต่แพ้ท้องแล้วจ้า
โอ้นี่สมมุติบทบาทเป็นคุณแม่มณฑาการบรรยายความให้นาคร็อกฟัง
จ้า
ย้อนอดีตไป20 กว่าปีที่แล้วคุณแม่มีความทุกข์ยากทรมานอย่างไรทำไมนาคร็อกจึงจะต้องบวชทดแทนพระคุณของคุณแม่ในวันพรุ่งนี้
จ้า
และตอนนี้บรรยายตนเองเป็นคุณแม่มณฑาการถึงระยะไหนแล้ว
ตอนนี้ สมมติบทบาทเป็นคุณแม่ล่วงเลยมาถึง9 เดือนแล้วจ้า
อ๋อนี่ท้ ได้9 เดือน
ได้9 เดือนแล้ว
เดี๋ยวถามแม่มณฑาการสักนิดตอนที่แม่คลอดคุณเจ้านาคล็อกนี่แม่ตั้งท้องกี่เดือนนะแม่9 เดือน
อุ้ยนี่เป็นไงละเป๊ะเลย
ว่าเสมือนเป๊ะท่าทาง
อุ้ยเหมือนจริงวันเนี้ย
มาดีแล้วเรามาดีแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
นี่ เจ็บท้อง9 เดือน
9 เดือนจ้า
ตอนนี้อาการแม่เป็นไงบ้าง
อาการไม่ดีเลยจ้ะพี่รักพลจ้า
จะไปเรียกบ่อยเดี๋ยวซองแดงกระจุย นี่อาการไม่ดีเลยใช่ไหม
อาการไม่ดีเลยจ้า
เจ็บมากไหม
โอ้ยเจ็บมากเลยจ้า
กี่เดือนแล้วนะแม่
9 เดือนแล้ว
9 เดือนแล้
จ้า
วถึงเวลาจะเคลื่อนคลอดแล้ว
ถึงเวลาแล้วจ้า
อย่ามัวเสียเวลาเลย
จ้า
คลอด
ฮะ
อ้าว
เอา
คลอดสิ
ยังไงกันเนี่ย
เอานาคก็แม่ก็ตั้งท้อง9
ฮะ
เดือนแล้ว
ก็9 เดือนจ้า
ตังพ่อก็เอามาให้แล้วอยู่ในซองถึงแม่จะมองไม่เห็นแต่ก็ชื่นใจ
จ้า จ้าแหม
เอาทำไมไม่คลอดให้แม่เขาล่ะเนี่ยเดี๋ยวพี่น้องก็จะได้พักผ่อนกลับบ้านอุ้ยมาแล้วโอ้ยโมทนาสาธุ
มัน โอ้ย
อย่างนี้ดีกว่าไหมครับ
ยังไงดีจ้า
ทำขวัญถึงตอนแห่นาคเลยได้ไหม
ไม่ได้
รู้สึกว่ายอดดีเหลือเกินตอนนี้ กราบขอบพระคุณนะเป็น
เป็นคุณ
ที่ท่านเอามาให้เนาะต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ
จ้ะ เป็นคุณลุงเหรอ
คุณลุงเนาะ
อ๋อเป็นคุณลุง
คุณลุงมีลูกมีหลานจะบวชอย่าลืมหาหมอไปทำขวัญนะครับ
ฝากไว้ด้วยค่ะ
ชอบคนใจดี
เขาใจดี
กราบขอบพระคุณได้เงินได้ทองนี่ยังไม่ได้อวยพรให้เขาเลย
เอาไม่ได้นะต้องอวยพ
โอ้โมทนาสาธุมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาไปรถมาเรือไปเหนือมาใต้ขอให้ปลอดภัยทุกเส้นทางเถ
ร ขอิให้ปลอดภัยปลอดภัยทุกท่านเลยนะคะสาธุสาธุสาธุ
ด โอ้เดี๋ยวอย่าเพิ่งสาธุ
โอ้ยทำไมจ๊ะ
ไอ้ที่ให้พรเนี่ยไม่ได้ให้พรทุกคนเนาะ
เอาแล้วให้ใครเรา
ให้พรเฉพาะคนที่เอาตังมาให้
เฮ้ย
ล้อเล่น
หมอ ทำไมงกเหลือเกิน
ให้พรหมดทุกคนมาบวชลูกคุณพ่อรักพลลูกคุณแม่มณฑาการได้พรหมดทุกคน
โอ้ยได้กันทุกคนเลย
นี่ทำไมไม่คลอดให้เขาเนี่ยตังก็เอามาให้แล้ว
มัน ไม่แหม ไม่เกี่ยวกับตังที่คุณลุงคุณพ่อเอามาให้อะสิ
อ๋อ ที่ว่านี่ไม่ได้เกี่ยวกับเงินกับทอง
จ้า
เอาคืน
เอาจะไปคืนยังไงแล้ว
ทำไม
มาแล้ว
นี่ไม่เกี่ยวกับเงินกับทองแล้วมันเกี่ยวกับอะไร
ก็วันนี้หมอเนสมมติบทบาทเป็นคุณแม่ตอนนี้แหมได้เวลาจะเคลื่อนคลอด9 เดือนแล้ว
9 เดือนแล้ว
แต่คลอดเองไม่ได้อะสิจ้า
เป็นไงเป็นไง
เอาก็ต้องมีตัวช่วยสิ
ต้องมีตัวช่วย
จ้า
อะไร
ไปตามหมออีกทีสิ
ตามหมอ เดี๋ยวแม่ตอนที่คลอดนาคล็อกนี่แม่คลอดที่โรงพยาบาลไหนนะครับ โอ้ยโรง
โอ้
พยาบาลระยอง
ระยอง
ไกลๆแค่นี้
จ้า
ค่ารถสัก200ก็พอแล้วมั้ง
ฮะ ฮะ
ไปตามหมอที่โรงพยาบาลมาทำคลอดทีเถอะ
โอ้ยแม่จ๋าอย่าหาว่าหมอเนเรื่องมากเลยนะแม่นะ
มันเป็นยังไงอีกอะ
ไปตามหมอที่โรงพยาบาลระยองมาทำคลอดวันนี้ ไม่ได้จ้ะแม่จ๋า
เราเรื่องมากเดี๋ยวก็ไม่หาทำขวัญทำไมถึงไม่ได้
เอาก็วันนี้เราอนุรักษ์ประเพณีแบบโบราณโบราณจะไปตามหมอสมัยใหม่นายแพทย์มาผ่าคลอดกลางงานนี้มันไม่ได้จ้ะ
อย่าง เอามันไม่ได้
จ้ะ
ต้องตามหมอแบบไหน
ก็ต้องไปตามแบบโบราณโบราณสิจ้า
ตามหมอแบบโบราณ
จ้า
หมออะไร
หมอตำแยสิ
ผมทำขวัญนาคทับมานี่23 ปีแล้ว
อุ้ยทำมานาน
ทันที
โอ้ ยยายจ๋าไม่ไหวแล้วจ้ะยายโอ้ ยเจ็บเหลือเกินจ้ะยายจ๋า โอ้ ย โอ้ ย โอ้ คุณป้าก็บอกว่าเจ็บมากไหมจ๊ะ
โอ๊ย
ตอนนี้ไม่เจ็บแล้ว
ตกใจที่ร้องดังๆไม่ใช่อะไรฮะ
อะไรจ๊ะ
ตกใจแบงค์ร้อย
ของคุณป้าเนี่ยนะ
ตกใจว่ามีคนใจถึงแค่คนเดียวเท่านั้นนะ เราเล่นกราบขอบพระคุณนะครับโอ้
จ้า
ยคลอดออกมาเรียบร้อยวันนี้คลอดง่าย
คลอดง่าย
สาเหตุที่คลอดง่ายมีแค่ข้อเดียว
อะไรจ้า
หมอมาช้า
อย่างเดียวเลย
คลอดยากไม่ได้เดี๋ยวคุณพ่อโมโหทีนี้คลอดออกมาเสร็จสับเรียบร้อยจึงอาบน้ำตัดใส่สะดือเรียบร้อยอาบน้ำชำระให้สะอาดหมดเลือดฝาดเรืองรองดูผ่องสีมหาหิงมาผูกข้อมือด้วยช่วยว่าดีพ่อแม่ญาติพี่น้องเปรมปรีที่สุดได้บุตรชายจึงรีบเพกล่อมทันใด นอนเสียเถิดนาคนอน เออ
เอ เอ
มาไม่มี เปลยวนที่จะมาแขวงไขว้
นอนนะนาคนะ เอเอ
ฟังจะกล่อมบรรเลง เอยเพลงสากุณา
นอนเถิดลูกคนดีของพ่อ
ให้นาคร็อกนอน หลับ ตา นอนให้สบายเอ่ย
นอนหลับนะลูกคนดีของแม่
พวงเจ้าเอ๋ย มาลายสองมือแขว่งไกว แขว่งมาปากนาคร้องสิจะเอาของเล่น
ฮะ
ปากนาคร้องจะเอาของเล่นถ้ามองไม่เห็น
อยากได้ของเล่น
เดี๋ยวค้นหา ชมเอ๋ยนาคร้องชมยง อยากชมหงเหมรา
อยากชมหงส์
ถามหงและให้นาคชมเล่น ให้เห็นเป็นขวัญตา ถามหงและให้นาคชมเล่น ให้เห็นเป็นขวัญตา เอาแบงค์ร้อยสีชมพู เอาแบงค์ร้อยสีชมพูละเข้ามาพับเป็นผู้หอยก็ละยา
โอ
แบงค์นี้ละหมอจะเอาที่ไหน
้ ที่ไหนล่ะเนี่ย
แบงค์นี้ละหมอจะเอาที่ไหนถ้าพ่อไม่ให้ละหมอคงหมดปัญญา
อ๋อ นี่
หงเอ๋ยหงหลอน จะเป็นฟ้อนเรนบนนภา หงเอ๋ยหงหลอน
จ้า
จะเป็นฟ้อนเลนบนนภา แต่ว่าหงยังบินไม่ได้ ยังไม่มีใครมาทำตัวหงมา
ทำไมล่ะจ้า โอ้ยังไม่มีตัวหงส์เลย
เนี่ยคนโบราณว่าไว้ต้องทำให้ครบโอ้ยพอเอาให้เห็นเลยเนี่ยจะเลย
โอ้
100มาทำตัวหง
ชัดนะ
ชมยงมาชมหงเลยนา
จ้า
หงเจ้าเอ๋ยหงรอนจะบินพ้นเลนบนนภาแต่ว่าหงนี้ยังบินไม่ได้
ทำไมจ้า
แต่หงยังบินไม่ได้ ยังไม่มีใครละนี่เขาต่อปีกมา
อ๋อ
จะ
ไม่มีปีก
ให้หงแล้วเขาบินเล่นได้มาต่อปีกให้ทั้งซ้ายขวา
โอนตังค์แล้วใช่ไหมครับ
โอ้ยมาแล้วลุง
โอ้ ปีกซ้ายปีกขวาครับ เอาสองปีกเลยก็ได้ครับ
โอ้
โอ้ยครบแล้วโอ้ยหมด
ย
เนี่ยเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ได้หมดเลยค่ะคุณลุงจ๋า
นะโอ้ได้ครบถ้วนแล้วเนี่ย
โอ้
ได้แล้วปีกหงสองข้าง
ได้แล้ว
ได้แล้วปีกหงสองข้าง
จ้า
หางยังไม่มีมา
เอาแย่ซะแล้ว
จะให้หงนะเขาบินเล่นได้
ไม่มีหางอีกแล้ว
มาต่อหางให้หงเถิดนา
จ้า
มาต่อหางหงสักหน่อย มาต่อหงให้หางสักร้อยหงทองจะคอยขอความเมตตา
ไปต่ออะไรไปต่ออะไรแล้วเนี่ย
ต่อหางให้หงสักหน่อย มาต่อหางให้ หงสักร้อยหงทองจะคอยขอความเมตตา
ใครจะช่วยต่อหาง
ใครจะละมาต่อหางหงโอพ่อโฉมยงอยู่ที่ไหนนา เมื่อกี้ลงเรือ 120เมื่อกี้ลงเรือ 120 โปรดหยิบมาต่อหางให้นา
ฮะ แม่หมอตาดีด้วยนะเนี่ย นี่คุณลุงไม่อยู่แล้ว
อ้าวคุณลุงไปแล้วเหรอ
ไป
ไปเข้าห้องน้ำโอ้โห
เข้าห้องน้ำแล้ว
ใครเล่าจะต่อหางหงโอพ่อโชมยงมาต่อหางให้นาหงเจ้าเอ๋ยหงรอนจะเบนฟอดเลนบนนภา
แล้วหงส์นี่เป็นของ